นั่งรอใส่บาตรพระกันตอนบ่าย 2ค่ะ พระมา 250 รูป รถกำลังเคลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ
บ้านมาข้างหลังรถน้ำพระ
จะไปยืนบนโคม
แก้กรรมจะได้หมดกรรมหมดเวร ชาติหน้าจะได้สวย
ใส่กี่อัน
ก็เนี่ยนะมันมีชุดแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้ใส่ทีละอัน
อันนี้ใส่ทีละดอกก็ได้พระเยอะ
อ๋อพระเยอะ
ไม่ต้องรีบร้อนเวลา
อันนี้เราใส่พระพุทธ
สอง
ไม่ต้องรีบร้อนฮะใจเย็นนะ
ใส่ในบาตรได้เลยนะครับ ใส่ในบาตรได้เลย เดี๋ยวรอก่อนนะครับใจเย็นๆใจเย็น
อย่าขวางหน้ารถครับอย่าขวางหน้ารถครับ
แล้วนายอย่าขวางหน้ารถนะครับ
ใส่เงินตรงไหนคะ
ใครที่ใส่ดอกไม้ไม่ถึงก็นาชูดอกไม้ขึ้นมาเลยนะครับ
นี่อันนี้ใส่ต่อไม่รู้ใส่ยังไง
แม่ก็ส่งขอดดีถ้ามาคนเยอะเดินใจเริ่มเยอะหาย เอาอยู่สูงกว่าเลย พระสงฆ์กำลังมานะครับ พระเดินทั้งสองฝั่งนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนสามารถใส่ได้ทั้งรถพระและพระสงฆ์ได้เลยนะครับ ซื้อได้20 บาทเท่านั้นนะ เราต้องอยู่ใน
เป๋าค่ะถ่ายรูปแป๊บนึงพี่ไม่รู้นะ